สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือน กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนา มาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์มาดามขออนุญาตชาวราศีกุมหรือลัคนากุมทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ ศูนย์เก้า ได้ราศีมังกรหรือและราศีกรกฎ <coughs> ดินกับน้ำ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆนะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ในช่วงนี้การงานของคุณอาจจะดู drop ๆดูอืดๆเอื่อยๆไปสักนิดนึง คุณขาดความกระตือรือร้นนะ ต้องเติมความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ หนักเอาเบาสู้นะคะ ต้องเรียกว่าทำงานแบบชนิดหนักเอาเบาสู้ ต้องทำงานด้วยความขยันซื่อสัตย์อดทน ถ้าอืดๆเอื่อยๆเฉยๆช้าๆ ทำอะไร ไม่ เขาเรียกว่าทำอะไรแบบเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่อยู่ในกฎไม่อยู่ในระเบียบ งานของคุณไม่ก้าวหน้าแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองาน เอ่อ หรืองานอาชีพอิสระต่างๆ มันเรียกว่าอาจจะไม่มีแทบจะไม่มีงาน
ถ้าคุณเป็นคนอืดๆเอื่อยๆแต่ถ้าคุณคุณมีความกระตือรือร้นในการทำงาน งานของคุณจะก้าวหน้าได้นะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณ การงานดีการเงินก็จะดีตาม แต่ถ้าการงานมัน drop ลงไป แล้วคุณไม่กระตือรือร้น หมดกำลังใจง่าย ท้อง่าย เอ่อ ทั้งท้อทั้งถอย ก็ต้องบอกเลยว่าเงินของคุณก็จะท้อถอยตามคุณไปด้วย ถ้าคุณมีความกระตือรือร้น มันก็จะมีโอกาสที่จะเอ่อทำให้คุณมีรายได้ผ่านมืออยู่ตลอดเวลาได้ด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าในช่วงของเดือน อืม ขออภัยนะคะ ในช่วงของเดือน กันยายนนี้ การการเงินของคุณ เขาบอกว่าการเงินของคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการไปลงทุนทำธุรกิจ ถ้าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอยู่ที่ตัวคุณ ว่าคุณจะกระตือรือร้นแค่ไหน บางคนอาจจะลงทุนทำธุรกิจ บางคนก็อาจที่จะ เอ่อ บางคนอาจจะมีการหมดไปกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ บางคนก็อาจจะหมดไปกับเรื่องความรักของหนุ่มสาว บางคนก็อาจจะหมดไปกับเรื่องความรักที่เกี่ยวกับ เอ่อ คนคนภายในครอบครัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าลูกหลานได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงของเดือน กันยายนเนี้ย ชาวราศีกุมเองต้องรู้จักแยกเก็บนะแยกใช้แยกเก็บมันถึงจะมีเงินที่เรียกว่าเหลือกินเหลือเก็บได้ถ้าใช้จ่ายแบบไม่รู้จักแยกเก็บเนี่ยเงินเงินของคุณจะเรียกว่าแค่ผ่านมือนะคะเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะ ต้องวางแผนในการทำงานวางแผนในการใช้ชีวิตวางแผนในการใช้เงินต่างๆมันจึงจะทำให้คุณมีความรอบคอบ มากขึ้น การตัดสินใจของชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนกันยายนนี้อาจจะดูคิดช้าคิดช้าแต่ชัวร์ <coughs> มันเป็นการคิดช้าแต่รอบคอบ <coughs> ขออภัยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีกุมหรือลัคนากุมอย่าทำอะไรแบบใจเร็วด่วนได้นะ ต้องค่อยคิดค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปมันถึงจะดีทีนี้มาดู ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่สี่สิบแปด ได้ราศีมิถุนและก็ราศีกรกฎ มิถุนธาตุลมกรกฎธาตุน้ำไพ่ใบนี้มันกำลังจะดีเรื่องการเงินเขาบอกว่าการเงินมันจะกระเตื้องขึ้นมาดีกว่าเมื่อตอน ช่วงเวลาก่อนๆหน้านี้สำหรับชาวราศีกุมนะเพียงแต่ว่ามันยังเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรต้องพูดแบบนี้เลยมันยังเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรหรือมันยังมีเรื่องที่ต้องจับจ่ายใช้สอยหมดไปหมดไปกับความรัก ความรักในที่นี้อาจจะหมดกับความรักแบบหนุ่มสาวที่เป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มเป็นสายเปย์ต่างๆก็ได้ทำให้เก็บเงินไม่อยู่คือมีเงินผ่านมือเงินไม่ขาดมือแหละพูดง่ายๆว่าเงินหาง่ายหาคล่องแต่ว่าเก็บไม่อยู่หมดไปกับความรักบางคนไม่ได้หมดความรักในเรื่องหนุ่มสาวก็หมดไปความรักไปกับลูกกับหลานกับคนในครอบครัวกับผู้หลักผู้ใหญ่กับพ่อกับแม่ ซึ่งอาจจะเรียกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่สปอยลูกหลานสปอยพ่อแม่ก็ว่าได้นะคะหรือบางคนอาจจะหมดไปกับของที่ตัวเองรักอย่างเช่น อยากได้ไอ้นั่นอยากได้ไอ้นี่ซื้อนู่นซื้อนี่แล้วไม่ซื้อชิ้นเดียวด้วยนะจะต้องซื้อเป็นคู่ นะคะซื้ออย่างอ่ะซื้อ กระเป๋าใบหนึ่งอยากได้อีกสักใบหนึ่งก็ต้องซื้อเป็นสองใบซื้อเสื้อตัวหนึ่งเอาไปอีกตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ประเภทซื้อไปเป็นคู่หรือบางทีซื้อมาแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ใบที่สิบเก้า ราศีกรกฎและราศีมีนยังคงอยู่กับเรื่องความมีเสน่ห์ยังคงอยู่กับเรื่องการเงิน <coughs> ในช่วงของเดือน กันยายนนี้ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ใครที่โสดอยู่ เสน่ห์แรงมากนะ มีคนเข้ามาเขาเรียกว่าหัวบันไดไม่แห้ง จะมีคนแบบที่เรียกว่าเข้ามาแบบถูกอกถูกใจกันพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็ว อาจจะมีทั้งคนที่แก่กว่า และอาจจะมีทั้งคนที่เด็กกว่า แต่ในที่นี้สำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องบอกเลยว่า คนที่เด็กกว่านะ ถึงจะถูกโฉลกกับคุณ แต่ถ้าคนที่แก่กว่าอาจจะเจอคนเจ้าเล่ห์สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะชอบแบบไหน หรือบางครั้งบางทีคุณอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่า แต่มีนิสัยเหมือนเด็ก เขาก็จะเป็นคนที่ เชื่อฟังเรา เข้ากับเราได้ง่าย ไม่มี ไม่มี เขาเรียกว่าไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมกับเรา แต่บางครั้งบางทีเจอคนที่เด็กกว่า แต่มีนิสัยใจคอของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ระวังจะเจอเล่ห์เหลี่ยมนะ จะเป็นคนที่ดู มี เขาเรียกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ หรืออาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเจ้าเล่ห์สักนิดหนึ่งนะคะ ที่สำคัญสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ระวังการมีรักสามเศร้าเกิดขึ้นสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้ว อย่าไป อย่าใจไปอ่อนไหวกับสิ่งยั่วยุที่เข้ามา มันจะทำให้คุณเนี่ย หวั่นไหวแล้วมันก็ เผลอไผลได้นะคะ ส่วนใครที่โสดอยู่ก็ต้องระวังคนมีเจ้าของเข้ามาในชีวิตด้วย มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่สามสิบเจ็ด ได้ราศี กรกฎแล้วก็ราศีพิจิก อืม ความรักค่อนข้างโดดเด่นมากเลย ต้องบอกเลยนะว่าชาวราศี กุม ความรักค่อนข้างโดดเด่นมากเลยในในช่วงของเดือน กันยายนนี้สำหรับใครที่โสดและไม่โสด ระมัดระวังจิตใจตัวเองไว้ให้มากๆ อย่าหลงไหลอย่าเผลอไผลไปกับเรื่อง ที่มันเข้ามายั่วยุเราทางด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจนะคะ ถ้าเราอ่อนไหวคล้อยตามมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าได้ แต่ถ้าใครที่โสดอยู่นะคะ ก็ดูดีๆว่าบางทีคุณอาจจะเจอคนเจ้าชู้ คุณอาจจะเจอคนมีเสน่ห์เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วเขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว สำหรับบางคนชาวราศีกุมบางคนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ เอ้ย ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ บางคนนะคะ ไม่ได้หมายถึงทุกคน บางคนอาจจะเจอรักเก่าที่จากหายกันไปนานแล้วหวนกลับมานะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าคุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเขากำลังเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้ววนกลับมาหาเรา แต่ถ้าวนกลับมาหากันเนี่ยต้องดูด้วยนะว่าเรามีคู่อยู่ไหม ถ้าสมมุติว่าเรามีคู่อยู่ แล้วเขาเกิดว่าเป็นม่ายแล้วกลับมาหาเรา ถ้าเรามีคู่อยู่เราก็อาจที่จะต้อง ทำใจนะว่าต้องคบกันได้แค่เพียงเป็นแค่เพียงเพื่อน แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่า เอ้ย ถ่านไฟเก่าอ่ะ มันยังมีเชื้ออยู่อ่อนๆ เดี๋ยวมันจะกลับขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นต้องพยายาม เอ่อ สร้างกำแพงให้กับตัวเองสักนิดนึง อย่าให้มันเป็นเรื่องรักสามเศร้าเกิดขึ้น ไม่งั้นคุณก็จะมีเรื่องเลิกลาหย่าร้างเกิดขึ้นได้ เรื่องการเงินในที่นี้เขาบอกว่าการเงินดีมากนะ ดีมากนะสำหรับชาวราศีกุม มีเงินผ่านมือตลอดเวลาแต่เงินเหลือกินเหลือเก็บยังไม่ค่อยมี มันเรียกว่าเงินผ่านมือ เรียกว่าเงินไม่ไม่ขาดมือ เงินไม่สะดุดเงินไม่ติดขัด แต่ยังเหลือยังไม่เหลือกินเหลือเก็บบางทีก็อาจจะหมดไปกับเรื่องความรัก บางทีก็อาจจะหมดไปกับลูกกับหลาน บางทีก็อาจจะหมดไปกับ คนที่เรารัก อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ คู่ครองของคุณ หรือลูกหลานที่เรารัก หรือบางทีก็อาจจะหมดไปกับการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยที่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรือเป็นลูกหลาน หรือเป็นคนที่คุณรักภายในครอบครัวที่เราจะต้องรับผิดชอบ มันก็เลยทำให้มีเงินเข้ามานะ แต่มันเก็บไม่ค่อยอยู่นะในช่วงนี้ งั้นเรามาดูไพ่ออราเคิลว่าจะขยายว่าอย่างไร ไพ่ออราเคิลได้ เอ่อ วานอนได้แก้ว วานอนได้แก้วในที่นี้เขาบอกว่า มีสิ่งที่ดีอยู่ในมือแล้วต้องเห็นคุณค่า ไม่ใช่ว่ามีสิ่งที่ดีอยู่ในมือแล้วมองไม่เห็นคุณค่า โดยเฉพาะเรื่องความรักสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ในช่วงของเดือนกันยายนเนี้ยค่อนข้างเสน่ห์แรง เพราะฉะนั้นมาดามจะขอพูดเรื่องความรักก่อนว่า วานอนได้แก้ว ใครที่มีครอบครัวอยู่ คู่ครองของคุณจัดว่าเป็นคนดี แต่การที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นประจำเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นความเคยชิน อะไรที่มันแปลกใหม่เข้ามาจะรู้สึกว่าตื่นเต้นกว่า แล้วก็ท้าทายกว่า มันจึงกลายเป็นมองไม่เห็นคุณค่าของคนที่อยู่ด้วยกันเป็นประจำ ทั้งๆที่เขาดี มันเลยจะกลายเป็นว่ามองข้ามความดีของเขา มองไม่เห็นคุณค่าในตัวของเขาไปซะนะคะ ดังนั้นอ่ะ มันก็เหมือนวานอนได้แก้ว พอลูกแก้วหลุดไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ ในสิ่งที่มี นะคะ ส่วนเรื่องการงาน การงานในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> งานที่คุณทำอยู่ก็ดีอยู่แล้ว แต่บางทีก็มีความรู้สึกว่างานอันนี้มันไม่ดีสำหรับเราเลย อยากจะเปลี่ยนงาน มันเรียกว่ามองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ก็เรียกว่าเหมือนวานอนได้แก้วไง งานที่อยู่ในมือจริงๆมันก็คืองานที่รายได้ดี มีคุณค่า ทำ ทำแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายอยู่แล้ว แต่กลับมองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้ ที่สิ่งที่มีอยู่ อยากจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่กว่าเดิม แต่สิ่งที่แปลกใหม่กว่าเดิม หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะดีกว่าเดิมไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดู ว่าไพ่จะขยายต่อว่าอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าชัยชนะ เขาบอกว่าสิ่งที่ เอ่อ สิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การงานถ้าคุณมีความอดทน มองเห็นคุณค่าในงานที่คุณทำอยู่ แล้วคุณมีความอดทน คุณจะประสบความสำเร็จ จะประสบชัยชนะ ในสิ่งที่คุณทำ จะฝ่าฟันกับอุปสรรคทุกอย่างได้สำเร็จ ส่วนถ้าเกิดบางคนมีความรู้สึกว่าไม่ทน <coughs> ขออภัยค่ะ ไม่ทนอยากออกละ อยากจะไปทำที่อื่น ถามว่าได้ไหม ได้ ไปทำที่อื่นก็ประสบชัยชนะ ก็ได้เหมือนกัน เปลี่ยนงานหรือไม่เปลี่ยนงาน ก็ได้เหมือนกัน เปลี่ยนงานก็ประสบความสำเร็จมีชัยชนะ เพราะเรามองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำหรือในสถานที่เดิมๆของคุณ พอเปลี่ยนแปลงปุ๊บ มันก็ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนยังอยู่ที่เดิมก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่อาจจะมีความรู้สึกเครียด รู้สึกต้องฝ่าฟัน รู้สึกต้องเอาชนะ แต่ชนะไหม ชนะ แต่ต้องใช้ระยะเวลาเท่านั้นเอง อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนเรื่องความรัก เรื่องความรักในที่นี้เขาบอกว่า บางครั้งบางทีการที่เราอะไปรักใครสักคนหรือใครเข้ามาในชีวิตเราง่ายเกินไป เราอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของเขา แต่เขาเป็นคนชอบเอาชนะนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณโสดอยู่แล้วมีใครสักคนเข้ามาจีบคุณหรือมาชอบคุณ แต่คุณน่ะทำเพิกเฉย เขาเป็นคนที่จะเอาชนะ หรือบางทีสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมบางคน ต้องบอกว่าบางคนใครที่มีรักเก่าที่เลิกลากันไป แล้วเลิกลาไปแบบที่เราไม่เห็นคุณค่าของเขา เขากำลังจะหวนกลับมาเพื่อที่จะมาเอาชนะคุณ เพื่อที่จะให้คุณมองเห็นคุณค่าของเขาให้ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในแต่ละคนมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นที่ไม่เหมือนกัน บางคนเรื่องงาน บางคนเรื่องความรัก บางคนเรื่องการเงิน การเงินลาภผลรายได้ที่จะได้ งานนี้โปรเจกต์นี้ เรารู้สึกไม่เห็นคุณค่ามัน แต่ว่า <coughs> อยากที่จะเอาชนะ ทำเพื่อที่จะเอาชนะ พอทำเพื่อที่จะเอาชนะปุ๊บเนี่ย ถึงได้รู้ว่า โอ้ มันมีคุณค่ากับเรามากเลยนะ มันมีราย มันเป็นรายได้ที่ดีสำหรับเราเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ บางครั้งบางทีมันอยู่ในมือเราอาจจะไม่เห็นคุณค่า เราอาจจะแบบอยากจะทิ้งมันไป แต่บางทีถ้าเราเจอคำดูถูก เราอาจจะเอาชนะทำไปอย่างนั้นเอง แต่พอทำเสร็จแล้วสำเร็จแล้วถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำที่แท้ถ้าเราปล่อยทิ้งไปตอนนั้น น่าเสียดายมากเลย มันมีคุณค่ากับเรามากเลย ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่วันแห่งความรัก โอ้ ราศีกุม ต้องบอกเลยว่าความรักมาแรงมากเลยในช่วงเดือนกันยายนนะคะ เป็นความรักที่มาแรงมาก เพราะฉะนั้นไพ่ความรักมันขึ้นตั้งแต่ไพ่โคโคโลโนะมาไพ่ออราเคิล เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าความรักในช่วงเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ใครที่โสดมีความรักแน่ๆ แล้วคนที่ต่อให้คุณทำเป็นหยิ่งทำเป็นไม่สนใจทำเป็นเพิกเฉย เขาจะเอาชนะคุณจนเข้ามาในชีวิตคุณได้ หรือบางคนชาวราศีกุมบางคนกำลังไปสนใจใครรักใครชอบใครอยู่แล้วเขาไม่เห็นไม่เห็นคุณค่าเราเขามองข้ามเรา แต่เราพยายามที่จะเอาชนะเพื่อที่จะก้าวเข้าไปในใจเขาให้ได้ บอกได้เลยว่าชนะสำเร็จแล้วก็ก้าวเข้าไปในใจเขาได้ แล้วเขาก็จะรับรักเราตอบด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าเรามีคู่แข่ง ไม่ใช่มีเราคนเดียว สำหรับเรื่องงานต้องบอกเลยว่าสำหรับเรื่องงาน งานที่มีคู่แข่ง แต่คุณสามารถที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ เจ้านายหัวหน้างาน รักและชื่นชมคุณด้วย มีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนแบบลับๆ หรือช่วยโดยเสน่หา ไพ่ใบสุดท้ายสำหรับศาสตร์ไพ่ เอ่อออราเคิลได้ปั้นดินให้เป็นดาว งานที่คุณได้หรือว่าความรักที่คุณได้ อาจจะเป็นความรักที่ <coughs> ได้มาไม่ได้ง่ายเลย ได้มาด้วยความที่เรียกว่าต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่คุณค่าของมันก็ไม่ได้สูงส่งไปนัก เพราะการที่จะเอาดินมาปั้นให้เป็นดาว ดินยังไงมันก็เป็นดิน ไม่มีวันเป็นดาวขึ้นมาได้ ต่อให้มันปั้นขึ้นมาเป็นรูปร่างเหมือนดาว แต่มันก็ยังต้องวางอยู่กับดิน เพราะมันไม่สามารถลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ ดังนั้นการงานก็เช่นกัน ยิ่งคุณไขว่คว้ามาก ยิ่งเราตะเกียกตะกายมากที่เราอยากจะพยายามทำอะไรที่มันท้าทายความสามารถยิ่งกว่าเดิม ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณค่าที่เราจะได้รับ มันก็คือเท่าเดิม ไม่ได้มากไปกว่าเดิม เพราะฉะนั้นน่ะทำงานในสิ่งที่คุณรัก ทำงานในสิ่งที่คุณถนัด ถึงแม้จะมีคู่แข่งเยอะก็จริง แต่ว่าเราต้องทำให้เขาเห็นคุณค่าของเราให้ได้ อย่าไปทำอะไรที่มันยากเกินความสามารถ อย่าไปทำอะไรที่เราไม่ถนัด หรืออย่าไปทำอะไรที่มันคาดหวังลมๆแล้งๆว่าทำไปแล้วเราจะโดดเด่น เราจะดี เราจะสูงส่งขึ้นมา มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ส่วนเรื่องความรักก็เช่นกัน อะไรที่มันได้ยาก เรามองเห็นคุณค่ามันก็จริงอยู่ แต่บางครั้งบางทีอะไรที่มันได้ยากที่เรียกว่าไม่ใช่ได้ยาก เพราะว่า เขาหยิ่งหรือเขาอะไร แต่มันเป็นการได้ยากที่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นว่าจะไปปั้นดินให้มันเป็นดาว มันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ ให้เราปล่อยวางซะ อย่าไปเสียเวลาทำ ทำไปเขาก็ไม่เห็นคุณค่า หรือถ้าเกิดเราไปแอบรักแอบชอบใคร เขาก็จะไม่เห็นคุณค่าเรา ถ้าเกิดว่าเราพยายามมากไป สิ่งที่เขาจะเห็นคุณค่าเรา นั่นคือการที่เรียกว่าเราต้องทำตัวให้เขาวิ่งไล่ตามเรา ไม่ใช่เราวิ่งไล่ตามเขา เขาถึงจะเห็นคุณค่าเรา มาดูไพ่ยิปซีจะสรุปปิดท้ายว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ ราชินี ถ้วย ราชินีถ้วยเขาบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ถ้ามาพูดถึงเรื่องความรักเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มีความเป็นแม่สูง เพราะฉะนั้นใครที่โสดมีเกณฑ์ของการที่พร้อมเต็มที่ที่จะมีครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูด้วยว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะมองข้ามคนที่มีคุณค่าในสายตาของคุณไปนะ คุณอาจจะมองเห็นคุณค่าเขาแค่เพียงนิดเดียว แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะดีเยอะก็ได้ อย่ามัวไปหลงระเริงแข่งขันกับผู้อื่นในเรื่องความรัก แข่งขันไป เมื่อเอ่อเขาก็อาจจะไม่เห็นคุณค่าของเราก็ได้ ถ้าเราไปมอบความรักให้กับใครง่ายเกินไป เขาก็จะไม่เห็นคุณค่าของเรา แต่ถ้าเราทำตัวที่มันยากๆหน่อย เขาก็จะเห็นคุณค่าของเรา ราชินีถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าคำว่ามีความเป็นแม่สูงในที่นี้คุณเป็นคนที่ดูอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่ดูอบอุ่น เป็นคนที่ชอบให้การช่วยเหลือผู้อื่น ดังนั้นในช่วงของเดือนกันยายนเนี้ย คุณอาจจะมีเสน่ห์ เพราะว่าคุณใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่น ใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจนะคะ ถ้าเรื่องการงานเขาบอกว่าทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ ทำอะไรก็ตามจะนึกถึงลูกน้องบริวาร เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งเจ้านายหัวหน้างาน คุณก็จะนึกถึงการที่ทำอะไรแบบมีคุณธรรมในใจ ทำอะไรแบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา มันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณเอง ถึงแม้ในช่วงนี้เขาอาจจะมองข้ามเราไป แต่วันข้างหน้าเขาจะเห็นคุณค่าของเราอย่างหนักเลยทีเดียว ชาริออตบอกถึงการที่เรียกว่า ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศี กุมนะคะ หรือลัคนากุม มีเกณฑ์ของการที่จะต้องแก้ไขปัญหาอยู่บ่อยๆ หรือมีเกณฑ์เดินทางอยู่บ่อยๆ ตลอดเวลานะคะ เดินทางแบบปุบปับกระทันหัน หรือบางคนอาจจะมีโครงการใหม่ๆที่จะมาคิดลงมือทำ มันก็อาจที่จะเป็นไปได้ อาจจะเป็นงานท้าทายความสามารถ ดังนั้นต้องพิจารณาด้วยนะ ว่าอย่างที่ว่ามันเหมือนปั้นดินเป็นดาวเปล่า งานท้าทายความสามารถแต่พอทำเสร็จแล้วมันไม่ใช่ความสามารถเฉพาะทางของเราอ่ะ เขาก็ไม่เชื่อใจเราอยู่ดี เขาก็จะไปเอาคนที่สามารถเฉพาะทาง มันก็กลายเป็นว่าทำไปแล้ว มันก็ไม่มีคุณค่าในสายตาใครก็ได้นะคะ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับ เอ่อ ต้องบอกว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่น จัดว่า งานของคุณธุรกิจของคุณอันเนี้ยมีความก้าวหน้าโดดเด่นเหนือผู้อื่นอยู่นะ มาดูไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ <coughs> Magician Magician ในที่นี้เขาบอกว่ามีเสน่ห์ในด้านการพูดมากเลย เรียกว่าคนบางคนมองว่าคุณเจ้าชู้ แต่ถ้าเรื่องการงานแล้วเก่งนะคะ เรียนรู้เร็ว ปรับตัวได้ง่าย เข้ากับคนได้ดี งานอะไรก็ตาม คุณจะเข้ามาเถอะ สามารถทำได้ แก้ไขได้หมดนะคะ เป็นคนที่มีเรียกว่ามีความรู้รอบตัว พลิกแพลงตัวเองได้อย่างเก่งเลยทีเดียว ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ สามไม้เท้า สามไม้เท้าบอกถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมกำลังมองหาโอกาสดีๆนะคะ ที่จะ ออกสู่โลกกว้าง เพื่อเปิดเผยตัวเอง เพื่อตีแผ่ตัวเองให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการที่ออกสู่โลกกว้างเนี่ย อีกไม่ช้านะ อีกไม่ช้าก็จะประสบความสำเร็จ หรือบางคนอาจจะทำงาน อาชีพอิสระต่างๆ แต่อยากจะทำ ธุรกิจรายได้เสริมด้วยการเป็นหมอดู อ่ะ คุณก็อาจที่จะต้องมีเกณฑ์ของเดินทางไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อาจที่จะเรียกว่ารับงานอีเวนต์บ้าง รับงาน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ งานเหมาต่างๆนะคะ ก็ต้องดูว่าอย่าไปซับซ้อนกับงานประจำที่ทำอยู่ เมื่องาน เมื่องานจ็อบ งานพิเศษที่คุณทำ อยู่ตัวแล้ว คุณค่อยลาออกนะคะ มันจะได้ทำให้เราไม่ต้องตกงาน ไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายได้ไพ่ The Fool The Fool บอกถึงการที่เรียกว่ามีเกณฑ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอน และเป็นการเริ่มต้นแบบท้าทายความสามารถ ถามว่าทำได้ไหม คุณทำได้ เพียงแต่ว่า ต้องทำด้วยความระมัดระวัง ต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ ต้อง ดูแลให้ดีนะคะ ต้องดูแลให้ดีแล้วก็ อย่า อย่าปล่อยปละละเลยด้วยการไปเล่นกับผู้อื่น งานที่คุณทำถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าจะพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่มีนิสัยใจคอเหมือนเป็นเด็กๆ ส่วนสำหรับสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง อืม ถ้าวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน ระวังเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วย เล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วน คนที่อายุเยอะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับ โรคประจำตัวนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรกำเริบขึ้นมานะ เพียงแต่ว่าถ้าหมอนัดก็ไปตรงตามนัดซะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุมและลัคนากุมแล้วนะคะ ใครสนใจเรียนศาสตร์ไพ่ออราเคิล ทัก inbox หรือแอดไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนจองคิวเรียนได้ เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox หรือแอดไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนมาจองคิวดูดวงได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ